เอาหนึ่งเอาหนึ่ง
เอาดิตัวนี้กำลังวิ่งตัวนี้กำลังวิ่งตัวนี้กำลังวิ่ง ตัวนี้กำลังวิ่งตัวนี้กำลังวิ่ง
ตายตาย
โต้มโอ้โหชนสองโอ้แตกไปเลยโอ้โห กูชนพร้อมกันสองตัว
ชนอยู่ชนอยู่ชนอยู่ตายตายหนึ่งตายหนึ่ง
ตัวหนึ่งตัวหนึ่งตัวหนึ่งตัวโอ้ยแตกแตกหนึ่งแตกหนึ่ง สวัสดีครับทุกคนวันนี้พบกับผมบอยนะครับวันนี้ก็อยู่ในช่องพี่เสือมาแล้ว X3 นะครับวันนี้ผมมี challenge ขับรถยังไงให้แต้มบวกนะครับทุกคนผมกับน้องๆผมที่แต่งตัวเป็นฉลามเนี่ยจะขับรถอ้อมวงเลยนะครับจะขับไล่ชนคนแต่เราจะเน้นชนคนนะครับไปเราไปดูกันเลยครับทุกคน แต่ต้นเกมเรายิงคนได้นะครับแต่ถ้ายิงคนเมืองนั้นเสร็จปุ๊บเราก็จะหารถกันเลย ไปดูกัน
เอาคิวก่อนเอา
ดูแต้มแต่ละคนดิโอ้โห 5,200 โอ้โห 3,800 3,800 5,100 แต้มแบบแต้มสูงๆกันทั้งนั้นเลยนะครับทุกคนไปดูกันเลยว่าเราจะได้ที่เท่าไหร่กันโอเคครับทุกคนตอนนี้ก็เข้ามาแล้วนะครับพวกผมก็ติด top board นะครับไอ้หลามให้เรามาเลี้ยงไอ้หลามนี่เรามาเลี้ยงดิสวัสดีครับไอ้หลามไอ้หลามคลองโลกไอ้หลามคลองโลกเนี่ยถ้าลงมาที่แรกเนี้ยเรายิงได้เลยแล้วเราค่อยไปขับรถเอาทีหลัง แตกแล้วแตกแล้วหนึ่ง พี่ได้รถแล้วแต่พี่ไม่อยากใช้รถนี่หว่าขอไปหามอไซค์ก่อน พี่อยากได้มอไซค์อ่ะพี่ชอบขับมอไซค์อ่ะ เฮ้ยพี่ขอกันดิ มันเฮ้ยมารวมกันดิมารวมกันดิเฮ้ยมารวมกันดิเฮ้ย เดี๋ยวเราขับไปบีมาสกีก่อนแล้วกันเดี๋ยวเราพาน้องไปหารถก่อน
ชนครับชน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 
แรก
โจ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 โอ้โห เต็มเลย
ผมเจอแล้วผมเจอแล้วผมเจอ
ไป ปวนได้รถแล้วปวนได้รถแล้วปวน
ชน
เอาเจอตัวแล้วอยู่ตรงหน้าบ้านนี้เดี๋ยวนี้ถ้ามันโผล่มานะ
เอาหนึ่งเอาหนึ่ง
เอาดิตัวนี้กำลังวิ่งตัวนี้กำลังวิ่งตัวนี้กำลังวิ่ง ตัวนี้กำลังวิ่งตัวนี้กำลังวิ่ง
ตายตาย
โต้มโอ้โหชนสองโอ้แตกไปเลยโอ้โห กูชนพร้อมกันสองตัว
ชนอยู่ชนอยู่ชนอยู่ตายตายหนึ่งตายหนึ่ง
ตัวหนึ่งตัวหนึ่งตัวหนึ่งตัวโอ้ยแตกแตกหนึ่งแตกหนึ่ง ไอ้เหี้ยโคตรปั่นเลยแบบ
แม่งไม่มีใครยิงโดนด้วยนะ
เอ้ยได้มาสามได้ ชนไปสามตัวเลยเว้ย โอ้โหโอ้โหไอ้ตัวนี้กระเด็นข้ามกำแพงอะคิดดู เอ้ย มันไม่ตายอีก นี่ไงไปไอ้เรามารวมตัวกันดิเรามารวมตัวกันดิ ไม่ต้องเก็บของไม่ต้องเก็บของขึ้นมารวมขึ้นรถมาแล้วมารวมตัวกันบนนี้แต่รวมให้เท่าๆกันนี้
กระบะสองกระบะสองมาอะไรสอง
ไป ขึ้นรถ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  ไปขึ้นพีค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 เร็วๆดิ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 
ไปรถสปอร์ตไปรถสปอร์ตไปรถสปอร์ต
เฮ้ย
ไปรถสปอร์ตจะ ชนมันชนมันชนมันให้แตกชนมันให้แตก
ยิงรถไปให้แตกยิงรถไปให้แตกมันชนไม่แตกไม่เหรอ
รถมันจะไหม้รถมันจะไหม้
ถ้ามันขับรถเรายิงรถไปให้แตกเลย
เข้าบ้านแล้ว
นี่ไงโอ้โหใครชนสวนของกูว่าดาวปะ เอามันเข้าบ้านมันเข้าบ้านมันเข้าบ้าน โอ้ยในนี้มีในนี้มีในนี้มี มาแล้วกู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 มาแล้วโอ้โหไม่โดนไอ้น้องชนมันชนมัน โอ้โหโอ้โหโอ้กูชนไม่โดนเฉยเลยสองตัวสองตัว
ไหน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 
นี่ไง
ไม่ดีอยู่ข้างบนน่ะ
โอ้ใครขับรถโฟชนกูวะ
นี่มันจะขึ้นบนทำไงอ่ะ
นี่ไง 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 เออมันอยู่ที่มันอยู่ข้างนี่ตัวนึง
มันยิงรถผมมันยิงรถ
ยิงทำไมเหรอไอ้หนูยิงทำไมเหรอ ยิงทำไมเหรอไอ้หนูยิงทำไมเหรอ ยิงทำไมเหรอ ชนเป็นลูกบอลเลยสัตว์
เออช่วยไป แล้วมันมาค้างมันค้างมันค้าง
โอ้โห เฮ้ยนี่ค้างหมดนี้เลย
ห้องน้ำยาไหมเนี่ย
นี่ไง นี่โอ้ยกูจะโดนกูจะโดนกูโดนรถยิงแม่งเลยละกันไอ้เหี้ยไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วกูจะแตกกูจะแตกกูขอชีวิตกูรอดก่อนละกันไอ้เหี้ยโอ้โหรถกูจะพัง ไอ้ถ้าเราจะตายเราขับรถเราเอาลงรถยิงมาเลยเฮ้ยตัวนั้นวิ่งเข้าบ้านเดียวไอ้ตัวนั้นวิ่งเข้าบ้านเดียว นี่ไง นี่ไง ต่อไปนี้ไอ้ตัวไหนอยู่ในบ้านเราลงรถยิงมาเลยแต่ไอ้ตัวไหนอยู่นอกบ้านเราชนมันโอเคป่ะไม่งั้นเรายิงไม่ได้ว่ะไอ้นี่ไงมันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้มันอยู่บนนี้มันอยู่ตรงนี้ เนี่ยโอ้ไม่โดนไม่โดนไม่โดนเนี่ยพลาดมันอยู่ตรงเสาไฟพลาด
ยิงไม่โดนมันยิงไม่โดน
มึงก็ออกดิมึงจะขับมอเตอร์ไซค์ทำไมมึงออกไปดิมึงออกไปดิกูจะชนมัน
ยิงอะไรอ่ะ
มึงออกไปดิมึงออกไปดิเออกูชนมันไปโดนเนี่ย มันไปไหนแล้ววะไปไหนแล้ววะ นี่ไง
รถพัง
โอ้ยมึงตามตายฉันชอบปะครับโอ้ยกูดาวรถโอ้ยกูดาวระเบิดรถโอ้ยจุบด้วยจุบด้วยฮัลโหล
จุบดาวดาวดาวจุบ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 
จุบกูตายรถระเบิด ถ้าไอ้พวกไหนอยู่บนบ้านเอาปืนยิงมาเลยแต่ถ้าไหนไอ้พวกไหนโล่งเอาขับรถชนเนาะ
ดาวดาวดาว
เตมาดู โชกา โอ้โหมันนอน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 
โอ้เยอะรถติด
ขอคิวตัวนี้ก่อนละกันขอคิวตัวนี้ก่อนละกันเฮ้ย ไปแจกคนอื่นเฉยเลย
ชนชนชน
เอ้ยขับรถไปชนมันขับรถไปชนมันขับรถไปชนมันโอ้ยกูดาวใครวะกูดาววิเนตจากไหนไม่รู้เฮ้ย ไว้เยโดแชมป์ครับทุกคนถึงจะไม่ได้รถทั้งเกมก็เถอะมันอยู่ในบ้านไงมันก็ต้องหลบกัน ต่อไปเราจะไปเล่นเกมที่2กันนะครับทุกคนล่ะเราจะไปดูกันเลยโอเคครับทุกคนต่อไปเราจะไปเล่นเกมที่2กันนะครับไม่รู้ว่าเราจะได้เที่ยวไหนนะครับแต่ถ้าตัวไหนอยู่ในบ้านพวกผมจะยิงนะครับไอตัวไหนที่แบบยิงไม่ชนไม่ได้จริงก็จะยิงนะครับทุกคนแต่ไอตัวไหนชนได้ก็จะชนนะครับแต่มันโคตรสนุกเลยครับขับรถชนคน ทุกคนลองเอา skill นี้ไปใส่ดูนะครับไอ skill เนี้ย
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน
ไอ skill เนี้ยมันชื่อว่ามิชาหรือเปล่าวะไอที่มันยิงไม่โดนรถอะเวลาคนขับรถ ไอ skill เนี้ย
ใช่
ถ้าใส่แล้วคนอื่นเขาจะไม่ล็อกนะครับถึงเราขี่มอเตอร์ไซค์เขายิงมามันก็จะไม่ล็อกนะครับ นอกจากเขาจะวางเป้าโดนตัวเราจริงๆนะครับนี่แหละครับ skill ที่ดีแล้วก็ตัวนี้ครับปั๊มยาเร็วครับทุกคน แม็กซิมนะครับทุกคนใช้ดีครับเวลาเล่นนอกหมอก
ลงยังวะ เกิดยังวะ
อ้าว
มันชุบกันมันหลบหลังกอไม้มันหลบหลังกอไม้ตรงนี้มันหลบหลังกอไม้ตรงพี่เฮ้ย
ไปแล้วไปจอดรอแล้ว
แตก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 
โอ้โห
เฮ้ยมันลงมันลงมันลง
ไหนพี่ไหนชนเลยยิง
ดาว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  เฮ้ย นี่เยโด เยโด โคตรเท่เยโดไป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 เดี๋ยวพี่ดำเดี๋ยวพี่ดำ เดี๋ยวพี่ลงดูแผนที่แป๊บหนึ่งวงเฮ้ยมีคนชุบด้านหลังให้ไปเห็นไหมเห็นป่ะวงชุบอ่ะ ด้านหลังด้านหลังตรงมาตามมาตามมาตามมา
เฮ้ยแกพี่
ตัวไหนอยู่บนบ้านยิงมัน แตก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 ขับรถป่วนเมืองเว้ย
มีตัวเฮ้ย
โอ้ย
มีตัวฝั่งนู้นมีตัวเฮ้ย
ยิงมาดิครับยิงมาดิครับยิงมาดิครับโอ้ยโอ้ยแตกกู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 แตกแตกกูแตกกูแตกไอ้โบ้ไม่ทันแล้ว ขับรถถอยขับรถถอยไปหาเหรียญชุบดิน่าจะมีเหรียญอยู่บ้างพวกเองอ่ะ
ตัวผมมีอ่ะตัวผมมีตัวผมมี
เอ้ย เอ้ยพวกเราโดนตัดกำลังไป2 ตัวครับทุกคน <laughs> ไอ้หลามเสียหลักไอ้หลามเสียหลักไอ้หลามต้องตั้งหลักใหม่ ตรงไหนวะ
มาติเลียโบน่า
เฮ้ยนี่ไงนี่ไงตี้หลามนี่ไงตี้หลามนี่ไง ไอ้พับไปตัวไหนชนไม่ได้ยิงแม่งเลยพับ ยิงมันพับไปตัวไหนชนไม่ได้เราก็ยิงมัน หัวแตก เฮ้ย ตรงไหนยิงมาวะด้านขวายิงมา เข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้านไอ้ปั๊บมีเหรียญปะพับ โอเคครับทุกคนถ้าเราเล่นรถเราคงไม่ไหวฮะไอ้เหี้ยกูเป็นตัวแบกใช่ไหมเนี่ย โอ้โหไม่ดูสภาพกูเลย
มันโซนิ่ง
ชิบหายแล้วครับทุกคนแก๊งหลามซิ่งได้ตกระกำลำบากแก๊งหลามซิ่งเราทำไมจากกันไวยังวะเฮ้ยนี่เยโด เยโด โคตรเท่เยโด เยโดไปไปผู้นำไม่ดีก็อย่างนี้เลย ที่หลังหาผู้นำดีๆนะเข้าใจเปล่า
อยู่มานานไม่ออกที
ฉลามว่ายน้ำดิ
เฮ้ยฉลามว่ายน้ำบอกมึงบอกให้พี่ฉลามว่ายน้ำใช่ไหมเย้เหมือนฉลามป่ะเหมือนฉลามป่ะว่ายไม่เหมือนฉลามเลยเฮ้ย ฉลามครึ่งน้ำครึ่งบกแล้วตอนเนี้ย ทุกคนครับทายมาครับตอนนี้คิดว่าผมจะได้อันดับที่เท่าไหร่ครับทุกคนเป็นไงล่ะคอนเล่นขับรถเป็นไงล่ะอย่าแรงจะลบเนี่ย เลิกคอนเทนต์ขับรถน่าจะไม่ work นะครับทุกคนเดี๋ยวคอนเทนต์หน้าจะเป็นอะไรนะครับเดี๋ยวเราติดตามได้ โอ้
เบ้เลย
โหดูดิบุ้มบัมซอมบี้เลยอะ โอ้ยฉลาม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 ไปรัดคิวเขาฉลามไปรัดฉลามมุนฉลามมึน
เต็มที่แล้ว
น่าจะแล้วน่าจะแล้วน่าจะแล้ว
จะเป็นที่3แล้วครับทุกคน หลานจะพาแชมป์ จังหวะนี้ มาดูกัน เอ๊ะหลามพาแชมป์ไม่เนี่ย
เฮ้ยไอ้หลามพาแชมป์เว้ยโอ้โหไอ้หลามพาแชมป์ ทุกคนครับภารกิจนี้เราก็ได้แชมป์2เกมติดเลยนะครับทุกคนไอ้หลามพาแชมป์ไงไอ้หลามดุกดิกดุกดิกไง โอ้โหไอ้หลามได้แชมป์เฉยเลย ทุลักทุเลจริงว่ะขับรถเนี่ยไม่น่าเลยเราเฮ้ยไอ้หลามได้แรงแกนด้วยนะครับทุกคน โอเคครับทุกคนคลิปนี้ก็จบแล้วนะครับทุกคนพวกผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับเฮ้ยสวัสดีคุณดูดิ สวัสดีครับเฮ้ยแก๊งหลามซ่าตาลิบันป่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับทุกคนว่าผมจะหาคอนเทนต์อะไรมาเล่นอีกสนุกมากเลยครับวันนี้แต่ทุลักทุเลที่ขับรถนี่แหละโอ้โหลำบากที่หายเลยเกือบแพ้
skill ออก